ครับทุกๆคนผมชื่อเด็กชายวันฉัตร Tiensuwan ชื่อเล่นชื่อสมานะครับนี่ชื่อสมิธชื่อชื่อจริงชื่อว่าสมิธวันฉัตรครับ วันนี้เรามีอะไรบ้างรู้ไหมครับอันนี้คือลังไข่ที่เราใช้มาเสร็จแล้วเป็นกระดาษแล้วนี้เราไปซื้อกระดาษมาเป็น ม้วนๆหลายสีเลยครับ แล้วนี้ภูการอันใหญ่สีเขียวกาวทาสีอันนี้ก็กาวอันนี้กรรไกรครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาทำมังกรพ่นไฟของจินตนาการสมาร์ทกับสมิธกันครับ เราทาเทลงไปในนี้เดี๋ยวเราจะมาพวนกันนะก่อนนะ พวนแล้วพวนให้มันเป็นสีน้ำ ตอนนี้เราต้องพวนให้มันละลายให้หมดก่อนนะครับ มันมันแข็งอ่ะ ตอนนี้กำลังพวนอยู่พวนเสร็จแล้ว อันนี้ผมทาอยู่แต่ว่าผมทานี้ก่อนเพราะว่าอะไรวะ สีคุณพ่อเขาเทไว้ในนี้เพราะว่า มันมันจะหมดแล้วคุณพ่อเขาเลยเทไว้แล้วเราก็ไปตักน้ำใหม่ เดี๋ยวเราจะมาเป่าให้แห้งกันนะครับ รอการสีแห้งนะครับสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ห้า เจ็ดสิบแปด เก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองยี่สิบสาม ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ด สามสิบสามเอ็ดสามสองสามสาม สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดเราทำตาเสร็จแล้วจะมาวาดหนวดกัน อันกลางจะใหญ่สุด อันนี้อันกลางเขียว โอเคเสร็จแล้วเรามาตัดกันก่อนปั่นไฟบนไฟนี้ครับ ศิลปะเหมือนจะกลายเป็นศิลปะเพราะว่ามือเลอะเสื้อไม่เลอะกางเกงเลอะ และดูหน้าผากผมเนี่ยครับเหมือนจะเลอะนะครับ ผมขอไปเล่นบาส ห้าสองลูกผมก็จะเข้าบ้านก่อนนะคะไปให้ผมอยากดู
อ่าสวัสดีครับดีๆก่อน
แล้วก็สวัสดีครับ ไว้เจอกันอีกครั้งนะครับเดี๋ยววันไหนผมโชว์ผมจะถ่ายรายการให้ดูเลยครับ